สวัสดีครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับทางด้านเพจนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ TikTok นะครับผม สวัสดียามเช้านะครับ บรรยากาศวันนี้นี่ค่อนข้างที่จะสดใสนะครับแดดดีมากๆเลยนะฮะ อยู่กับงานสร้างสวนทุเรียนนะครับผมอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ อันนี้เราก็เอาดินลูกรังนะครับไปปูทางพื้นบ่อหน่อยนะครับเพราะว่า พื้นบ่อมันหนืดนะครับมันเป็นดินมันปูนะครับผม เราก็จะลงชั้นที่สามนะครับ ลงชั้นที่สาม แต่ว่าดินพื้นบ่อมันเป็นดินมันปูนะครับรถดำวิ่งยากมากนะครับมันจะทำให้เผาเพอขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เสียเวลาทำทางนิดนึงนะฮะ ให้รถดำวิ่งสะดวกสะดวกนะครับจะได้งานจะได้ออกนะครับไม่ต้องมาเสียเวลามาเข็นตรงเข็นตูดรถดันรถนะครับ ทำอะไรก็ทำให้ทีเดียวให้จบนะครับ เสียเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าอุปสรรคนะครับแต่ละงานมันต้องมีนะครับไม่ว่า อุปสรรคจะ ยากง่ายนะครับ หรือว่าหนักแค่ไหนแล้วก็ ต้องยอมรับมันนะครับแล้วก็ทำมันให้มันเสร็จลุล่วงนะฮะ งานแต่ละงานมันจะ ราบรื่นนะครับทุกงานมันก็ไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่งานนะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับ มันก็ต้องมีอุปสรรคนะครับอุปสรรคมีไว้ให้ฝ่าฟันนะฮะ ก้าวผ่านมัน มันอยู่ที่ว่าอุปสรรคนั้นมา มันจะ หนักหรือว่าเบานะครับ แต่ก็มีวิธีที่แก้ไขเสมอนะฮะ มีหนทางที่แก้ไข หนทางที่ออกได้หมด อยู่ที่การวางแผนนะครับ แล้วก็ประสานกัน แต่เกิดงานถ่ายดินถ่ายอะไรแบบนี้เนี่ยหลายๆคันเนื้อมาร่วมกันแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับพวกรถดำรถไถอะไรเงี้ย คือมันเป็นมันต้องเป็นทีมเวิร์กนะครับ มันเป็นทีมเวิร์กนะฮะการขัดกันนะครับ คนโน้นจะเอาอย่างนี้คนนี้เอาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องสามัคคีกัน งานมันถึงออกมาได้ เขาเรียกว่าได้ได้เสร็จลุล่วงนะครับไม่มีปัญหาอะไร ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ